เร่งรวยเร่งลาภคาถาแก้วสารพัดนึกหลวงพ่อโอภาสี สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกันทางช่องไลฟ์สาระกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้นำสาระดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ ความเชื่อบาปบุญนรกสวรรค์เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ ก่อนรับชมรับฟังช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ คาถาของหลวงพ่อโอภาสีบทนี้ แท้จริงแล้วก็คือคาถายอดพระกันไตรปิฎกที่หลวงพ่อโอภาสีนำมาย่อและเรียบเรียงใหม่เพื่อให้ง่ายต่อการท่องจำของลูกศิษย์ลูกหาผู้มีศรัทธานิยมใช้สวดหากอยู่กับบ้านก็ใช้ป้องกันอันตรายที่จะเข้ามาหากใช้สวดก่อนออกจากบ้านก็จะคุ้มภัยอันตรายตลอดการเดินทางหากไปต่างถิ่นก็ใช้สวดป้องกันอันตรายจากเหล่าพูดผีปีศาจที่อาจเป็นเจ้ากรรมนายเวรขัดขวางเมื่อเดินทางไปที่เปลี่ยวให้หยุดภาวนาที่ต้นไม้ใหญ่หรือบริเวณศาลเจ้าขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบริเวณนั้นช่วยปกปักรักษาให้ปลอดภัยท่านผู้ฟังครับคาถาของหลวงพ่อโอภาสีบทนี้ยังให้พุทธคุณในด้านความร่ำรวยเป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์มากคนทำงานคนค้าขายสวดทุกครั้งที่เปิดร้านจุดธูปเทียนบอกเจ้าที่เจ้าทางอธิษฐานให้ขายดีมีกำไร เดือดร้อนใจก็สวดขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรทำบุญอุทิศส่วนบุญไปให้ด้วยอธิษฐานสิ่งใดเทวดาท่านจะอนุเคราะห์สุดความสามารถเจ้ากรรมนายเวรได้ยินจะยอมอโหสิกรรมให้และที่สำคัญอย่าลืมอุทิศบุญไปให้หลวงพ่อโอภาสีด้วยหลังจากสร้างบุญทุกครั้งอานุภาพคาถาของหลวงพ่อโอภาสีนี้เชื่อกันว่าให้พุทธคุณกันแบบครอบจักรวาลเลยทีเดียวขอให้ผู้สวดตั้งใจ ให้ทานรักษาศีลเป็นพื้นฐานอย่างมั่นคงแล้วการสวดมนต์ย่อมได้ผลช่วยเหลือคุ้มครองและสนับสนุนให้เจริญก้าวหน้าได้อย่างแน่นอนคาถาให้กล่าวว่าอิติสุขะโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปะทวีคงคา พระกุมมะเทวา ขมามิหัง ท่านผู้ฟังครับหลวงพ่อโอภาสี ท่านมีนามเดิมว่า ชวนมะลิพันธ์ เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช เกิดที่ปากพนัง เมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด เมื่อโตขึ้นได้เล่าเรียนเขียนอ่าน และได้บวชเป็นสามเณรในตัวเมืองนครศรีธรรมราช เมื่อเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ท่านได้เดินทางเข้ากรุงเทพ ญาติได้นำไปฝากไว้กับสังฆราชเจ้า กรมพระยาวชิรยานวโรรส วัดบวรนิเวศวิหาร เมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปี ได้บวชเป็นพระภิกษุ โดยมีสมเด็จพระสังฆราชเจ้า ทรงเป็นพระอุปัชฌาย์ หลังจากที่ท่านบวชแล้ว จนสอบได้ปริญญาธรรม ห้าประโยค หลังจากนั้นหันไปสนใจด้านวิชาอาคม ได้เดินธุดงค์ไปเรียนวิชาอาคมต่างๆ จากหลายพระอาจารย์ นานเกือบ ยี่สิบ ปี โดยพระอาจารย์ที่ท่านได้ร่ำเรียนวิชานั้น คือหลวงพ่อกบวัดเขาสาลิกา จังหวัดนครนายก ทำให้ท่านดำเนินรอยตามวิชาของอาจารย์ คือบูชาเพลิง เป็นการศึกษาเรื่องการเพ่งกสิณไฟ เพื่อให้จิตใจสงบนิ่ง และหลุดพ้นจากกิเลสต่างๆ ด้วยการนำสิ่งของทุกอย่างที่ได้มาโยนเข้ากองไฟหมด ไม่ว่าสิ่งนั้นจะมีมูลค่ามากมายเพียงใด ด้วยความมุ่งมั่นในวิชาที่เรียน ทำให้ท่านมีวิชากสิณที่กล้าแกร่ง วิชาอาคมที่ร่ำเรียนมาจึงเข้มขลัง ท่านผู้ฟังครับ เรื่องการบูชาเพลิงนั้น นับเป็นเรื่องที่สร้างความสงสัยและเป็นปาฏิหาริย์ที่มีผู้ประสบพบเจอเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะถวายสิ่งของที่มีมูลค่าใดๆ หลังจากนั้นไม่นานการงานจะเจริญก้าวหน้า เงินทองเพิ่มพูนขึ้นจนน่าแปลกใจ แต่ถ้าผู้ใดเกิดเสียดายของ เวลาที่เห็นท่านโยนเข้ากองไฟ พอกลับมาถึงบ้านจะเห็นสิ่งของหรือเงินที่ถวายแล้ว ท่านเผาไฟ กลับมาอยู่ภายในบ้านได้อย่างน่าอัศจรรย์ เรื่องนี้เป็นเรื่องร่ำลือกันตลอดเวลาและในแต่ละวันจะมีผู้คนจำนวนมากไปกราบไหว้และร่วมทำบุญกับหลวงพ่อตลอดเวลา ความมหัศจรรย์ที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อโอภาสีที่มีผู้พูดถึงกันอย่างหนาหูคือการเดินทางไปปรากฏตัวในที่ต่างๆของหลวงพ่อในเวลาเดียวกัน มีผู้พบเห็นในหลายจังหวัดพร้อมๆกันทางทางที่สมัยก่อนการเดินทางไปแต่ละจังหวัดต้องใช้เวลานาน บางแห่งใช้เวลาเป็นวันเป็นคืน เรื่องราวปาฏิหาริย์เช่นนี้มีผู้กล่าวถึงเป็นประจำ หลวงพ่อโอภาสีท่านจะเน้นย้ำเสมอว่าไฟร้อนแรงแต่แรงสู้ความร้อนของไฟกิเลสไม่ได้ ต้องเอาไฟเผาเชื้อกิเลสหรือข้าวของต่างๆให้หมดให้กิเลสหมดที่ยึดเกาะมันจะได้พินาศไป ในกองไฟ ไฟคือสิ่งเผาผลาญกิเลส อาตมาหากมีชีวิตอยู่จะไม่ให้ไฟมอดดับลงไปเป็นอันขาดกิเลสพอกพูนขึ้นทุกนาทีต้องมีอัคคีคอยดับให้ทัน เท่าธูปและสิ่งของที่เผานั้นหลวงพ่อโอภาสีไม่ได้เอาไปไหนแต่เก็บรวบรวมเอาไว้เป็นมวลสารเพื่อนำไปสร้างพระสมเด็จแล้วแจกให้กับศิษยานุศิษย์ผู้มีศรัทธานำไปติดตัวหลวงพ่อโอภาสีได้กล่าวถึงพระของท่านว่าวัสดุที่นำมาสร้างเป็นกิเลสที่เผาไหม้หมดแล้วต่อไปจากนี้เหลือแต่เท่าที่บริสุทธิ์จงรักษาความบริสุทธิ์ไว้ให้จงดีพระนี้จะคุ้มครองป้องกันผู้ที่มีกิเลสอันขัดเกลาไว้เบาบางเท่านั้นจงหมั่นระมัดระวังอย่าให้กิเลสพอกพูนไม่งั้นแล้วจะเผาหมดแม้กระทั่งตัวเองก็จะต้องถูกเผาไปด้วยท่านผู้ฟังครับเรื่องเล่าลือกันหนาหูเกี่ยวกับนายเนียมเจ้าของสวนส้มได้พบเห็นอานุภาพของหลวงพ่อโอภาสีหลายอย่างก่อนที่จะเคารพนับถืออาทิเช่นเวลาฝนตกหลวงพ่อโอภาสี นั่งอยู่นอกกลดท่ามกลางสายฝนกองไฟก็ไม่ดับหลวงพ่อก็ไม่เปียกทั้งทั้งที่ฝนตกหนักจนน้ำล้นท้องร่องสวนนายเนียมคฤหบดีจึงได้เอ่ยปากยกที่ดินที่เป็นสวนส้มรอบๆบริเวณที่หลวงพ่อโอภาสีปักกลดเพื่อทำเป็นสำนักสงฆ์โอภาสีหรืออาจสมบางมดหลวงพ่อจึงตกลงรับไว้จึงมีการสร้างสำนักสงฆ์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาที่สำนักสงฆ์หรืออาจสมบางมดนี้เองในกองไฟ ที่หลวงพ่อโอภาสีจุดถวายเป็นพุทธบูชานั้นปรากฏของประหลาดอย่างหนึ่งคือลูกแก้วกลมๆใสเหมือนแก้วน้ำค้างตกอยู่ในกองเถ้าถ่านนั้นเองหลวงพ่อจะให้ใครก็จะบอกให้ไปเก็บเอาในขี้เถ้าถ้าหากหลวงพ่อไม่เอ่ยปากให้ใครต่อให้คอยเป็นวันๆก็ไม่เจอเพราะมันเป็นแก้วสารพัดนึกที่เกิดจากการใช้อภิญญาจิตของหลวงพ่อโอภาสีนับเป็นของวิเศษเฉพาะตัวผู้มีบุญญาธิการเท่านั้นถึงจะได้เป็นเจ้าของลูกแก้วบางลูกนั้นตรงกลางจะมีพระธาตุปรากฏอยู่ด้วยนับเป็นเรื่องประหลาดอย่างยิ่งท่านผู้ฟังครับแม้หลวงพ่อโอภาสีจะมรณภาพไป นานกว่าห้าสิบปีแล้วแต่ลูกศิษย์ลูกหาไม่เคยลืมเลือนมีการจัดงานสรงน้ำองค์หลวงพ่อและแห่รูปหลวงพ่อเป็นประจำและต่างก็พูดเสียงเดียวกันว่าหลวงพ่อโอภาสีไม่เคยจากไปไหนเลยแต่อยู่กับพวกเราตลอดกาลนานท่านจะคอยดูแลพวกเราตราบที่พวกเรายังมีความเคารพท่านอยู่ทุกลมหายใจ จวบจนทุกวันนี้ศพหลวงพ่อโอภาสียังไม่ได้เผาตั้งไว้ที่วัดโอภาสีบางมดและสรีระของท่านไม่เน่าเปื่อยแต่กลับแข็งเป็นหินโดยตลอดทั้งร่างสมกับเป็นพระผู้อุดมด้วยศีลาจารวัตรที่มาจากต่างมิติสวมร่างของพระมหาชวนซึ่งสิ้นบุญไปแล้วในช่วงแห่งความตายที่วัดบวรนิเวศวิหารและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ฝากทุกท่าน ร่วมแชร์เรื่องราวดีๆเหล่านี้ เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง สำหรับวันนี้ ขอบพระคุณและสวัสดีครับ